ซูชิ hand roll สไตล์โอมากาเสะเปิดสาขาใหม่ห้างใหญ่กลางใจเมือง วันนี้พี่จิ Kinnkann พาทุกคนมาที่ร้านนี้กินโลสาขาวันแบงคอกชั้นหนึ่งตกแต่งร้านสไตล์มินิมอลน่ารักนะ เดินเข้ามารู้สึกอบอุ่น ที่ร้านจะเสิร์ฟซูชิ hand roll แบบ à la carte เริ่มต้น สี่คำห้าเก้าศูนย์ วันนี้พี่จิตเลือกเป็นเซตหกคำนะ ทางร้านคัดสรรวัตถุดิบสดใหม่คุณภาพดีนำเข้าโดยตรงจากญี่ปุ่นในราคา เก้าร้อยห้าสิบ เองทุกคน ก็ได้ซูชิที่ create ความอร่อยโดยเชฟโอมากาเสะผู้มากฝีมือ และคำคือเชฟพิถีพิถันมากนะ และคำใหญ่ถูกใจพี่จิตเลยโอมากาเสะกับเครื่องดื่มเย็นๆซ่าๆเป๊ปซี่ซ่าหน่อยมั้ยอร่อยลงตัวเหมือนกันนะเนี่ยคำนี้นะจะเป็นกุ้งยูสุทุกคนกินเข้าไปในปากจะมีความหอมยูสุมาก พอนะคำนี้ top มาด้วยทัฟเฟิลแล้วก็คาเวียร์ทุกคำของเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับสาหร่ายแบบนี้นะใครที่ชอบกินซูชิแบบ hand roll ต้องมาลองร้านนี้เลยยิ่งกินคู่กับเครื่องดื่มเป๊ปซี่อร่อยซ่ายิ่งกินยิ่งอร่อยคำนี้เป็นโฮตาเตะชิ้นใหญ่ๆนะ top ด้วยไข่กุ้งนี่ก็จะเป็น seasonal fish นะทุกคนแต่ละรอบแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ฤดูของปลาอร่อยทุกคำเลยแต่ถ้ายังไม่อิ่มสามารถ add เพิ่มได้นะแล้วตอนนี้ที่ร้านเขามีโปรโมชั่นนะอูนิลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพียงแค่เช็คอิน Google Review ก็รับ